หลายๆคนนะคะไม่ทราบเลยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญในการอ่ะหมดทุกข์จากการเป็นหนี้หรือการปลดหนี้ได้นะคะไม่ได้อยู่ที่ไม่ได้อยู่ที่คนอื่นค่ะอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ตัวเราค่ะยาดาก็เคยเป็นคนหนึ่งคนนั้นมาก่อนค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะคนหลายๆคนหรือคนส่วนใหญ่ค่ะชอบโทษคนนู้นชอบโทษคนนี้ค่ะชอบโทษคนอื่นแต่ไม่เคยกลับมาหันกลับมาโทษตัวเองเลยว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกต้องไหมสิ่งที่ตัวเองทำมันใช่หรือเปล่าหรือสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ มันมันเป็นจริงไหมหรือสิ่งที่ตัวเองทำนะคะมันสามารถที่จะตอบโจทย์ตัวเองได้หรือเปล่าและอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากๆเลยนะคะคือการสำนึกรู้คุณในตัวเองหรือการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่คุณได้มาค่ะคนส่วนใหญ่ไม่เคยสำนึกรู้คุณเลยและคนส่วนใหญ่นะคะพอได้มาแล้วหมดความการหมดการสำนึกรู้คุณค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาได้มาแล้วนี่สิ่งที่เขาปรารถนาสิ่งที่เป้าหมายที่เขาได้มาแล้วมันเลยทำให้เขานะคะหมดหรือจุดจบกับสิ่งสิ่งนั้นมันเลยทำให้เขาเป็นหนี้เพิ่มค่ะยายดาก็เคยเป็นคนหนึ่งคนนั้นมาก่อนนะคะก็เลยอยากจะมาบอกกับทุกคนนะถ้าเราไม่อยากเป็นหนี้เพิ่มหรือไม่อยากเป็นทุกข์เพิ่มค่ะให้คุณนะคะสำนึกรู้คุณแล้วขอบคุณในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นให้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นร่างกายของเรานะคะที่เราใช้มาตั้งแต่เล็กจนโตจนเหน็ดจนเหนื่อยมาถึงขนาดนี้อืมแล้วก็งานที่เราทำค่ะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างคือการขอบคุณและคือการสำนึกรู้คุณไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องอ่ะกัลยาณมิตรทั่วโลกที่เขารักและสนับสนุนเรานั่นเองนะคะใครได้ฟังคลิปนี้เอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะกดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ยาดามีคลิปให้ทุกคนยาดานะคะมีกลุ่มให้ทุกคนเข้านะคะกดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ